มดวิภาวีสีทองสุดปังยืดหนึ่งสถิติยอดเยี่ยมส่องผลงาน3สาวไทยในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งฮุนไดฮินสเตทของมดวิภาวีสีทองเอาชนะ IBK อันโทรสทีมของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ขาดลอย 3-0 เซต 25-19 25-13 และ 25-22 เก็บเพิ่มเป็น 17 คะแนนรั้งอันดับ 3 ขณะที่ IBK อันโทสมี 8 คะแนนรั้งอันดับ 6 ของตาราง นอกจากผลงานทีมที่ยอดเยี่ยมแล้ว ผลงานส่วนตัวของวิภาวีสีทองยังยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยเธอรั้งอันดับ 1 รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม จากการพยายาม 172 ครั้ง แม่นยำ 71 ผิดพลาด 12 มีค่าเฉลี่ยต่อเซต 2.68 มีประสิทธิภาพการรับ 34.3% สำหรับผลงานของ3สาวไทยในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีที่ติดท็อป 20 สถิติยอดเยี่ยมมีดังนี้ ทำคะแนนรวมสูงสุด ธนัชชาสุขสดอันดับ 14 ทำได้ทั้งหมด 70 คะแนน แบ่งเป็นตบ 67 บล็อก 2 และเสิร์ฟ H 1 คะแนน วิภาวีสีทองอันดับ 17 ทำได้ทั้งหมด 56 คะแนน แบ่งเป็นตบ 49 บล็อก 4 และเสิร์ฟ H 3 คะแนนทำแต้มจากเกมรุกสูงสุด ธนัชชาสุขสดอันดับ 12 ทำได้ 67 คะแนน วิภาวีสีทองอันดับ 15 ทำได้ 49 คะแนน บล็อกยอดเยี่ยม พรพรรณ เกิดปราชญ์อันดับ 13 มีค่าเฉลี่ยต่อเซต 0.33 รับตบยอดเยี่ยม ธนัชชาสุขสดอันดับ 9 มีประสิทธิภาพการรับ 3.77 คะแนน วิภาวีสีทองอันดับ 20 มีประสิทธิภาพการรับ 2.76 รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม ธนัชชาสุขสดอันดับ 1 มีประสิทธิภาพการรับ 34.3 วิภาวีสีทองอันดับ 17 มีประสิทธิภาพการรับ 22.88 เซตยอดเยี่ยม พรพรรณ เกิดปราชญ์อันดับ 5 มีค่าเฉลี่ยต่อเซต 9.04 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ